อ่าครับตัวนี้ก็บ้านในสวนนะครับ บ้านในสวนตอนนี้ก็ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้เข้าไปดูข้างในนะครับ อ่าข้างในนี่ก็ตีฝ้าไหมก็ตึงก็กันผนังไหมนะครับตัวนี้ ทำเป็นผนังสองชั้นนะตอนนี้ก็ช่างโอ๊ตหลายติดประมาณนะครับ โอเค กับนี่ห้องรับแขกนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องครับ อ่าตัวนี้เข้าไปดูในห้องติดประมาณเสร็จเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับอ่าตัวนู้นก็จะมีแอร์นะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้ครับ
ก่อนหน้านี้แต่ก่อนพื้นจะเป็นพื้นไม้นะครับ ตอนนี้ก็ทับด้วยสมาร์ทบอร์ดสิบห้ามิลนะครับ
จะมีบัวพื้นแล้วก็ ทำใหม่หมดนะครับทุกอย่าง โอเคประมาณนี้นะครับ นี่บรรยากาศอยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ในสวนนะครับตรงนี้